ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอใช้โอกาสนี้ที่เรามาร่วมสังสรรค์กันโชคดีมากวันนี้อากาศดีนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าไม่ได้ทำกันมาหลายปีแล้วตรงนี้ นะครับ ก็จะพยายามทำให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้ นะครับ ทุกๆปี นะครับ เรื่องคำถามคำตอบเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันมา 3 เดือนนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดจาไม่เหมาะสม หรือว่าชักสีหน้าหรือ แสดงอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรก็กราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยพวกผมคือคนเหมือนกันนะครับทำงานมามันก็มีเหนื่อยบ้าง นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรนะพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คง อยากให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับผมกับทีม รัฐมนตรีทุกพรรควันนี้ก็มีทุกพรรคนะครับที่มากันนะครับ ไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้มีการแตกแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ อยู่ด้วยกันก็มีเรื่องที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ว่า เรามี 314 เสียง นะครับ เรามาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกัน เราไม่ได้มาเล่นการเมือง เรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้ดีขึ้น และในที่สุดก็จะส่งต่ออนาคตที่ดีกว่า ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคน ขอบคุณครับ
ค่ะ